โอเคนะครับเดี๋ยวเราส่งงานกันแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างทำการประกอบเก็บงานประกอบเบาะแล้วนะครับ จะได้ฟังเสียงจริงหลังที่ประกอบเบาะแล้วนะครับในส่วนอุปกรณ์นะครับในระบบเราชี้แจงไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ให้ทดสอบเสียงอย่างเดียวฮะ มาดูว่าปิดเบาะเปิดเบาะได้จริงไหมฮะ ทุกอย่างลงที่เดิมทั้งหมดนะครับ นี่ฮะหลังที่เราประกอบเบาะเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะเห็นได้ยินแต่เสียงนะครับ ไม่ต้องหนุนนะครับ ไม่ต้องตัดขานะครับ ในส่วนของเบาะใช้งานได้เหมือนเดิมฮะ ตำแหน่งเดิมนะครับลงตำแหน่งเดิมพร้อมกับทวิตเตอร์หูช้างเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ฮะ คันนี้ power 2 ตัวนะฮะเป็นเข้า1ออก2จากไฮลิงฮะ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ หุ้มด้วยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดนะครับ สายที่เข้าไปก็เก็บเรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณ FC กาญจนบุรีนะฮะ ตอนนี้ช่างกำลังเช็คความเรียบร้อยนะฮะ คันนี้เน้นลงที่เดิมนะครับเป็น Sound Quality นะฮะเน้นเป็น SPL ฮะเสียงดังฟังเพราะฮะ ใช้ของแบรนด์เนมทุกจุดเลยนะฮะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ